คุณเคยได้ยินเสียงหายใจ ทั้งที่อยู่คนเดียวหรือเปล่า มันไม่ใช่เสียงลม มันไม่ใช่เสียงแมว หรือหนู แต่มันเป็นเสียงที่ดังเบา เบา ใกล้มากพอ จนคุณรู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งอยู่ใกล้กว่าที่คิด คืนนี้ฉันจะพาคุณไปฟังเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เลือกบ้านเช่าราคาถูกหลังหนึ่ง โดยไม่รู้ว่า เสียงหายใจในคืนนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงหายใจจากใต้เตียง ในบ้านที่คุณอยู่คนเดียว คุณจะกล้าหลับตาต่อไหม ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบงัน มีตำนานเล่าขานกันมาเนิ่นนาน เกี่ยวกับบ้านไม้หลังเก่าแก่หลังหนึ่ง ใกล้วัดร้าง ที่ตั้งอยู่ริมป่าช้า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้าอยู่ แม้จะเสนอให้ฟรีๆ และไม่ใช่เพราะปลวกขึ้น หรือหลังคารั่ว แต่เพราะ ทุกค่ำคืนจะได้ยินเสียงหายใจจากใต้ถุนบ้าน ไม่ใช่เสียงลมพัด ไม่ใช่เสียงสัตว์ผ่าน แต่มันคือ เสียงของใครบางคนที่ยังอยู่ที่นั่น คืนแรก เสียงหายใจเบาๆ ดังขึ้นใต้เตียง ช้าๆ เหมือนคนแก่หอบเหนื่อย หญิงลืมตาโพลงมองซ้าย มองขวา แต่บ้านทั้งหลังเงียบ เสียงนั้นยังคงอยู่ คงเป็นแมว เธอคิด แล้วหลับตาต่อ คืนที่สอง เสียงหายใจชัดขึ้น แต่มาพร้อมเสียง เล็บขูดไม้ ช้าๆ เหมือนอะไรบางอย่างพยายามจะปีนขึ้นมา หญิงใจสั่น รีบเปิดไฟแต่ไม่มีอะไร เธอมองรอด ร่องไม้พื้นลงไป และเธอก็เห็น เงาดำ ขยับผ่านช้าๆ ตรงใต้ถุน เธอรีบปิดไฟนอนคุมโปงหายใจแรงไม่ต่างจากเสียงที่ได้ยิน คืนที่สาม บ้านทั้งหลัง เย็นยะเยือก เหงื่อเธอออกทั้งตัว หญิงสะดุ้งตื่นตอนตีสอง พอลุกขึ้นนั่ง เสียงหายใจนั้นอยู่ ตรงหน้าเธอ ไม่ใช่ใต้ถุนไม่ใช่ใต้เตียง แต่ ตรงหน้า หญิงรีบคว้าพระ ห้อยคอขึ้นมาจับ แต่เสียงนั้นไม่หยุด เหมือนกำลังฟังเธออยู่ เธอตัดสินใจ ต้องหาคำตอบ เช้าวันถัดมาหญิงออกไปถามชาวบ้าน แต่ไม่มีใครอยากพูดเรื่องบ้านหลังนั้น จนเจอยายคนหนึ่งที่ยอมเล่า
เมื่อ30 ปีก่อน มีตาอยู่คนหนึ่ง เจ้าของบ้านคนเก่า แกแก่แล้ว อยู่คนเดียว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันหนึ่ง ไม่มีใครเห็นแกอีกเลย กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากใต้ถุนบ้าน ถึงรู้ว่า แกตายอยู่ตรงนั้น เงียบๆคนเดียว นอนหงาย ตาเปิดโพลง ในที่มืด ไม่มีใครรู้ว่าแกหายใจสุดท้ายเมื่อไหร่
ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณเขายังอยู่ตรงนั้น ยังหายใจ เฝ้าบ้านไม่ให้ใครรื้อ และ เสียงหายใจ นั้นไม่เคยเงียบ คืนนั้นหญิงกลับมา ด้วยธูปหนึ่งดอกและจิตใจแน่วแน่ เธอจุดธูปและพูดออกไปกลางบ้าน ฉันขออยู่แค่ชั่วคราวนะ ไม่ได้จะรบกวน ถ้าหากอยู่ด้วยกันได้ ก็ขอให้อยู่เงียบเงียบ แต่เธอไม่ได้รับความเงียบตอบกลับ เธอได้ยินเสียง จากพื้นไม้ เสียงพูดแผ่วเบา แทบจะไม่เป็นคำ
ไม่เป็นไร แต่อย่าหยุดฟังเสียงของฉันได้ไหม
วันรุ่งขึ้น หญิงเก็บของทันที เจ้าของคืนเงินมัดจำ หญิงไม่เอา ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เธอคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ทุกคืนที่เธอนอนหลับในห้องพักใหม่ เสียงหายใจนั้น ยังตามมาใต้เตียง บางคืน เสียงหายใจเบาๆ บางคืนมีเสียงเล็บขูดพื้นปาเก้ แม้จะอุดหู เสียงมันก็ยังดังอยู่ เพราะตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใต้ถุนอีกต่อไปแล้ว แต่มันอยู่ในหัวเธอไปแล้ว บางเสียงเราได้ยินมันไม่ใช่แค่ผ่านหู แต่ผ่านเข้าไปในใจ และบางครั้ง มันไม่เคยหายไปเลย เรื่องของหญิงจบลงตรงนั้น แต่เสียงหายใจยังไม่จบ ถ้าคุณยังอยากฟังเสียงอีกด้านหนึ่งของบ้านหลังนั้น อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพราะเรื่องต่อไปอาจจะเกิดขึ้นในห้องของคุณก็ได้